สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขสุขคนพี่น้องเด้อไล่หูไล่โคนกับเม่นเข่ามาว่าให้รีวิวรถใหม่ให้เบิรงกเนี่ยมันมน,นี่บมได้มีคลิปให้เบิรงพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆทีบมมีคลิปให้เบิรงเด้อก็เริ่มมันนี่บมมีคลิปให้เบิรงก็เลยสิมารีวิวรถรถใหม่ของเท้าวัสนะ เปิดแอร์โหลดใหม่โหลดใหม่เข้าแต่ว่าโหลดเก่าเขามือหนึ่งของเข้าอะไรแต่ว่าเป็นมือซองของเขาเนาะแต่ว่าในส่วนนี้นะเขาขอสมวนราคาไหวก่อนเด้อเนาะขอสมวนราคาเฮาบบอกราคาเนาะจริงๆนะก็ราคากับลายแสนอยู่นะราคาบบเขาขอบบอกเด้อต้องขอโทษเลยโมสามรนบอกได้ราคามันนะเนาะ ฮังกระถอยออกมาจากฮางกระถอยออกมาจากในเฮือนครับยังมาทันเก่งเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวครับยังมาทันเก่งเนาะแต่ว่าครับเป็นอยู่เพราะว่ามันเป็นอันน่ะเป็นเกียร์อันเกียร์ออโต้นะมันก็เลยบริยานกันได้แต่เป็นเกียร์ธรรมดาเขาขับโบเป็นอันน่ะขับเอาอันน่ะขับโบเป็น ก็เลยบอกเอาแบบนั้นอันนี้เป็นออโต้ก็เลยเอาแบบมันกับปบุณิยานะก็เลยเอาแบบนี้เหยียบแลก็เข่าเลขกลก็เหยียบแล้วก็ป้ายลโลดนะมันก็เลยง่ายนีย่แต่ก็ยังไม่ทันเก่งาไ,ได้ดอกไปหนาได้แต่ว่าถอยลังบ่ได้เ <laughs> บอกการเนะเนี่ยญีุนมาเข้า,ขามา กับคนบวชเคยได้บวชเคยมีเราพี่น้องเนาะกับบวชเคยบวชเคยขิดบวชเคยฟันว่าสีมื่นนี่ไปเมืองก็คือเอาโดดยนต์ไป้สกจหวังยังขับโบกเก่งไปโบก่าเขาไปในเมืองยันยันยันตามเขา ยันเขาตามบริยันตามเขาเมื่อนั่นก็ไปเข่าหัห้อะเราเมื่อนันะ่นน้ำยังยังยัง,ย,งยังมาท่านเคยเฮียนอันจะเถื่อได้เพราะว่าเอามาอะไรก็ไมบว่าบริเฮียนแบบบริอโลฮนาะก็คือแบบมาลองเบิง่งอะไรก็เหยียบไปเลยฮนะก็ะเบิง่งเอาใน YouTube เอาไปเฮียนเอาใน y o u t u b e กรเบิง่งเอาเลยก็กคอยเหยียบไป มันก็นลึงตีนแน่เลยแหละหัทลายมือบนได้จับกับหงสิแปลกๆเลยเนาะมันกระซิแปลกๆเบิ่งภายนอกบ่ะพี่นอ้องอันนี้ภายในมันสิเป็นอะนาโนาะพี่น,อน้องเนาะ Toyota Vigo Champ Vigo Champ Vigo Champ สี่ประตูเนาะ สี่ประตูพี่นองเลยเพราะว่ามันจังสิด็มันถูกได้หลายคนเนี่ยเนอะจะไลค์คอมเมนต์แสบมาเนี่ยก็หลายคนอืมออกมาลองอย่ามันหอมอย่ามันหอ,อมที่มนันแนมพี่แม่ซองมากพี่ มันจะหอมจำเม่ดสีเมเดี๋ยวลงเบอ่งภายนอกกับพี่นอกนี่ก็จะเป็นด้านหนอกของตัวรหลดคราพี่นอกโมหัวมันยังใหม่หรือยังเก่าเฮาบมเคยมีประสบการณ์เฮากับบได้หูหรอกนในด้านนี่นว่ามันเป็นอย่างไดเนอกคิดแต่ว่าสื่อออกมากได้แล้วเออมันขลับได้แล้วก็แม่นเอาฮะนะ อันคนที่เขาจะเบิ่งเป็นเขาจะสิเบิ่งจักเบิ่งยางมานันเนาะแต่ว่าห้ามาหูดอกสิ้ไปหาเบิ่งยะเบิ่งทะเบียนบ่พี่นอ้องเออเดี๋ยวเฮาบอกให้กันด้ทะเบียนมันนะ่ะ6 5 6, 6 8มือนั่นสงวะไปตำไอ้่แม่บนบแม่นไปตำไปซบเอา ไปเที่ยวงานไปชกบอลลากหัวขึ้นมาไปเที่ยวงานแหไรกันไปไปไปงานแหละมาจากงานหอดเพือนเพราะชกบอลลากประตูโอ้กะเฮานี่แหละเป็นคนขับเองมาหอดเพื่อนไปบัดหกัหกหักบวิดมันวิดแต่ทางหนาทางล่างแบบบวบิดพ,พี่น้องพี่น้องเอ้ยหอยขูดมาวันที่เจ็ดหัน ไม่หัวก็มาเสียบเข่าข้าเนี้ยข้านี้เอา,าลงมาจากประตูโหลดท่าก็มาดึงออกดึงไม่หัวเนาะนี่นะนี่มันออกมาเนี้นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนกระสางมันทุกคนต้องพลาด่อเ,เลยคิดว่าเราิไดซสอมคือว่าน,านั่นแหละทำงี้มาทันนสอมดอกฉันยังไม่มีเงินไปซ่อมเธอจบนะอยู่แบบนี้แหละ สีปอนพี่น้องเอ้ยโตโยต้าวีโกชัมทะเบียนท่าบอกไปเลยเด้อแลมือแลมือนั่นนะหลังจากที่เดินหัวหัวฝั่งนี้แหละฝั่งเสาไฟนี่หลังจากที่มันอันนั้นแปอันหิวเอาหัวขึ้นมาแล้วไงยางมืะเร็งมากกับเลขเวียดก็บออกหกแปออดขึ้นปอดซอดสิ่วานได้สระมันขึ้นซอดนะพื้นบอกเลขบอกเลขก็บขั้นสิมาบอกมันนี่ก็บอกเอาเด้อจ้า กันสิบ,บอกเรามาบอกกันในความฟันโลดอย่าสืมาทำกันจังสั้นไม่เอานะน่ะมันก็งามสำหรับเฮาอยู่นะอาซิคิร่าสำหรับคนอื่นแต่มันงามงามอยอ่แม่ลองขี่บังบอปะนี่ปกติเราจอดไว้ในนี้พี่น้องเลย แล้วมันแคบเกินพอตามสื่อนะเฮาอยากมันเลยไปใส่ตู้เย็น้า <c> ถ <oughs> ูกอ,อย่าพกพ่อ,อแล้วเฮาเรายังม่าท่านเก่งกยัง่าท่านเก่งมาได้ก็เลยบไวยบไว้เวลาเอาโหลดเข่าก็มีแต่ห้อันกัวเจ๊ทรายแดกมาเอาเข่าหายว่าเจ๊ทรายแดกนะครับครับเป็นแต่เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เท่าบ่เคยครับจังหวะมือไปสื่อนะ บอกกันมาสุดทางเอาู่บอกเป็นหนึ่งแล้วบอกเธอเธอนะครับเป็นแต่ว่าเธอมาจากเกียเกียมันเป็นมันเป็นอันเออเอาครับเป็นปั่บอกเป็นก็งงอยู่เรนลงจอดโหลดเท่าห้าก็เฮ็ดแล้วมั้อนี่พี่น้องเลยอันนี้นะกระจายเงินไปเรียบร้อย ยกระดอกกระเดี่ยเดปีนี้อันนี้อ้อตอนแรกเนาะว่าสิบบได้ซื้อพี่น้องเอ้ยปีนี้น่ะเพราะว่าเงินบบไลเป็นไรก็เลยว่าสิบบได้ซื้อว่าีหนาพุ่นว่าจังสิเก็บเงินซื้อเอาว่ะก็เลยเออเหมาะดีกับปีสองพันซามาจังสิซ้าเอาซ้าเอาซ้ามากซ้มาสีนาก็เลยซื้อเอาปีนี้ซะ กันสิสือปี 2000, สองพันสอบเอ็ดป่ะเอ้มันเป็นเลกข,ขี่เลยบอกเอาดีกว่ามันมันสิบบาทซาวนะคันซาวเอ็ดอันนี้บอลจอดตะเก้าในีปกตินะเอาเขาไปนะี่มันแคบเบึบ้งแล้วมันแคบเนาะโอ้ก็เลยเห็ดใหม่เห็ดหม่องจอดใหม่ฮักกเห็ดม่วว่าน,นี่มื่อน,นี้แล้วเละบอลจอดกันจะแม่นมันเห็ดไม่ค่ะคนเห็นก็ได้เสื้อเงินเข้าไปอีกนะ ก็เหตุกับัวกเสาแพงคือเก่าผู้ติเหตุอันนั้นแหละผู้ติล่างข้าอันคั่วแหละเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลกะครับคอยเก็บคอยออมมาพี่น้องเอ้ยไม่ได้ขีดเจ็ดีิเลยไม่ได้อยู่ในสมอง่เออสักวันหนึ่งเราต้องมีครับบม่เคยขีดเลย ความถูกความยากนะมันจะภากเลยนะใครติดต,ตามประมาณแี้แแรกๆนะนะสิหูอยู่ห้องว่าออกไปเบิดเลยแหละความถูกความยากความลําบากตะกี้นะว่าแมนว่าปุบปรัปปรบขึ้นมาว่าสิรวย้ยโลดสิมีโลดมันไม่ใช่พี่น้องอเอ้ยมันต้องแบบทุกคนนะคิดว่ามันต้องผ่านความลําบากมาถึงกันเหมือนกันนะหาขี้ซี่จนเมื่อยหาดําหน้าหลับจ้างเกี่ยวเข่าโอ้ยสารพัด อซาลาผาดความลำบากนะพี่น้องเอ้ย,นอยเนาะยุงเทพสิป,ปียุงเทพสิป,ปีนะ่ะได้แต่เฮือนได้แต่เฮือนตัวที่ต่อออกมาจากห้องที่น้องมินนอนนะันโตใหญ่หันแล้วก็ซองห้องต่อ,อ,อมานะ อันแรงเงอนกรุงเทพหามานะแล้วก็เก็บออมมาแล้วคุณแายคนก็สิคิดว่าเงินที่ได้จาก YouTube แม่เนาะเอนได้ได้จาก YouTube จริงว่าเขาอันเฮาเห็ดมากหลายปีเนาะนะสาปีเลยยู u ูปกับแบบเฮา็ค่อยเก็บ่อยกรรมมาตั้ง3ปีมันก็มันก็มนกสมควรได้ดีเนาะผู้เทียน,นข้าเจ้าเห็ด u t u b e นะกระจกสิฮู้ดี เจ้าสีหูดีเนาะผูที่เหตุ YouTube มาขอบคุณขอบคุณถูกกำลังแห้งใจเดี๋ยววางกล่องกันเด้อกลาวขอบคุณถูกกำลังแห้งใจเบอร์สุขุสุคนทีก้อย่วยเสียซอยดันเนาะที่หักที่แพงเฮามาตั้งแต่มือนั่นจนห่อนมือนี่ ขอบคุณ youtube ที่ให้มีวันนี้แล้วก็ขอบคุณคนเบิง่งขอบคุณคนเบิง่งเอ้ยขอบคุณคนเบิง่งเบิ่งสุคนแล้วก็ขอบคุณขอบใจสุคนที่สนับสนุนเอ่อที่ซัพพอร์ตถ้ามาเบิ่สุขสุคนอะไรที่คอยส่งเงินส่งยังส่งนั่นส่งนี่ให้เขาโอ๊ยตื่นตันนีว่ามาแล้วน้ำตาสิไหล ขอบคุณเบอร์สุคนนี่ยแหละที่คอยสวยเรือเขามาเนาะบางคนบางคนกันคมมนบคอมเมนต์ว่าโอ้ยบางคนนะพี่ป้านะอาบางคนกับคอมเมนต์ว่าโอ้ยป้าผมมียังหายเออว่าฉันโบเป็นยังโบต้องน้อยใจดอกโบมียังหายกับข้อเพียงแต่เบิง <c oughs> บ่งเบิ่งคลิปเฮาเบิ่งยูทูบของเฮาไปกับพ่อดอกโบเป็นยังดอกเข้อเพียงแค่ อยู่นำกันมวนมวลไปนำกันแบบนี้กับขอบคุณหลายๆแล้วครับผมเนาะขอบคุณขอบใจเบริร์ดสุขุสุคนตั้งแต่เริ่มแรกเบิร์ดสุคนนั่นแหละที่เคยสอนเข้ามาบวัวสิเป็นข่าบัตรเติมเงินแรกๆนี้ต้องเป็นข่าบัตรเติมเงินก่อนได้บัวตอนที่เฮาเหตุยูทูบแรกๆนะเมื่อเฮาจิมีบัตรเติมเงินเอ้อโมเมนบ์โมเมนต์เฮาจิมีเงินซื้อหดบ่มีหดเงินซื้อบัตรเติมเงินว่าอ,อะไร ก็มีผู้สนับสนุนมาสอยเรือเข้ามาภาคดันเข้ามาเข้าก็เห youtube มากอะนี่รายได้ตามที่หลายคนผูนะลยแล้วก็เทั้าก็คอยเก็บคอยกรมเก็บกมาสามปีเนาะสามปีบางคนนะถ้าเกิดบร่ได้ใส่ด้จ่ายนะี่ยคือว่าเราเข้าเนะันเป็นเสาหลักของครอบครัวรแบบที่นี่เฮ้าก็คือแบบที่เขาบอกไปแล้วเข้าเป็น ATM ของขอนะีเอบีเอเอทีเอทนเอเอเอทีเอทเออ้ ทุกคนได้ใส่ได้จ่ายทำการเบิกคนก่อนนน้นนะเอาก็เก็บมาเรือร่อยๆอันนี้น่ะต้องขอบใจโศกสต์ตาแหละกับวาสนาพี่น้องเว้ยแล้วกับบุญ <c oughs> บุญกุศลที่เราได้ทำมากับพอ่อกับแม่กับเอื่อกับน้องนเนาะเฮาเฮาเสือได้ว่าย้อนบุญ ยอนบุญอันนี้นะ้าบ่มีบุญนะแล้วพี่นนองเลยแล้วจะค่าสิวายนนใดจังได,ไดก้กับราบขอบคุณนอีกเถื่อหนึ่งคนติดตามมา่สุขุสุคนที่เป็นกำลังใจให้เฮาขอบคุณนลรยๆถูกๆคอมเมนต์ทูกๆยอดวิวถูกๆกๆารแชร์ละการขอบพุณนที่เบิ่งจบคลิดเมื่อสุขุสุคนเนาะฮากับเป็นแบบนี้แหละ <c oughs> มหฮว่าเป็นอย่งไรเอ่อคำว่าควา,ามจากับบางที่ก็จะไปทือซาเอดห้ากับปกติเ้างกัว่าเป็นอย่างสี่เนาะสีเห็ดในลักษณะมันก็ว่าแบบนี้ประจําปกติมันแบเออมึงรวยแล้วยิงเออคนติดตามมึงเยอะแล้วยิงบอห้าก็เป็นคือเก่าครับแหละจากมือน,นั่นจนถองม,มือนี่ก็บว่า,าจากก็ยังคือเก่าคือเดิมอะไรพี่น้องเลย แต่ว่าบางที่นะนะฮะบ่ได้ตอบคอมเมนต์กับขออาภัยหลาย,ลายๆบางทีมันลายเกิน <c oughs> ลายเกินเพราะว่าติดงานแบบนี้ไปหันไปนี่หอเฮาบมมีเวลาสิตอบคนติดตามเขากับตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมืนสี่พันกว่าคนนี่แหละบบหลายดอกเนาะอีกอย่างเฮาก็มีสง่สงสง่สงสง่งลักเขากับสงบ่ง่าวฟังเล่านี่แหละส่งลองลงมาเฮากับ สองเบาบอยดีตอนนั้นตอนนั้นก็มียนคนติดตามอยู่เกล่าพันกว่าตอนนี้นะโมจะเปิดแอร์พี่น้องกันที่ย้อนเสียงมาหลบกวนไม่ยันเสียงมนเข่าไม่เนาะก็ยังม่ทันเก่งอะไรพี่น้องเออเมื่มอเอ่นก็สิพาไป,ไปไปอาบน้ำมนต์ตอนที่สื่อมาเนาะสื่อมาในอาทิตย์กลัวๆแล้วได้อาทิตย์กวนะ่าเนาะยังบม่ได้ไปอาบน้ำมนต์เลยยังบม่ได้ไปเจอม,มาอะไรกันเลยเนาะยังเมือ่อเอ่นสิพาะตะลอดเพิ่นไปจากเจ็ดวัดเนะี่ย เนาะอยู่นี่ไม่แห้งสุขุมทุกคนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไขมีเงินใสกันหลายๆสุขุมทุกคนเป็นกําลังกําลังแห้งใจให้สุขุมทุกคนคือการเท่ากันแล้าก็สิดทายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะช่วงนี้มันกับบ่มียังให้เบิ่งดอก่น้องเอ้ยมันเป็นยามแรกโบคือยามนาเด้อครับช่วงยามนาเฮานี่บ่อึดแต่แนวสิเก็บผ้าให้เบิ่งบรรยากาศสีเขียวมันงามมันสิเป็นตะเบิ่งนี่ช่วงยามแรกปีนี้มันบ่มีบ่ค่อยมีหยังมีแต่งานกับงานการงานกินเท่านั้น กินละก็เหลาะเห่นเถี่ยวมันบไดิมีอย่างเลยเสมอนี่นะเนาะห่อนเกินบางทีกัหบห้อมดนไปใส่เลยออกไปว่ามากกะลืมได้ในี่านี้ขอบคุณหลายๆายบอรสุขคนที่ติดตามด้ิฟิลองเดอพอกันใหม่ขิดหนาเนาะกระหู้แล้วเนาะวันนี้นะออกรหลดใหม่รหลดใหม่สำหรับเขาจะเป็นรหลดเก่าขเขาในส่วนนี้กันขอบใจหลายๆไปแล้ว ลำรวยอยู่ดีมีแห้งสกุลคนไปละ